สวัสดีค่ะ ครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้ก็จะชวนมาทำอาหารเช้าแบบง่ายๆนะคะ นั่นก็คือ ข้าวต้มนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้ข้าวนะคะ ใช้เป็นเส้นเกี๊ยมอี๋แทนนะคะ แทนข้าวนะคะ ก็จะเป็น ข้าวต้มเกี๊ยมอี๋เนาะแบบง่ายๆไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี มันก็คล้ายๆข้าวต้มอะค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีหมูสับนะคะ เรามีแค่เต้าหู้ปลานะคะ มีแฮม แค่นี้ค่ะ 2อย่างที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ใช้น้ำซุปไก่ที่เราต้มไว้เมื่อวานนี้นะคะ น้ำสต๊อกนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เราต้มไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ กำลังเดือดเลย <coughs> นี่ ตามมาดูส่วนผสมกันต่อค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเครื่องข้าวต้มแบบง่ายๆนะคะ มีผักที่ใช้ก็จะเป็นผักใช้ยอดตำลึงอ่อนนะคะ อันนี้เก็บข้างรั้วเมื่อเช้านี้ค่ะ ฝนตกพรำๆ ก็ได้มาประมาณถ้วยนึง แค่นี้ค่ะ มีกระเทียมเจียวนะคะ มีขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ซุปหมูก้อนนะคะ ซอสปรุงรสหรือว่าซีอิ๊วขาวนะคะ มีแครอทค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมก็ง่ายๆประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ ข้าวต้มเกี๊ยมอี๋อาหารเช้าแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ครัวพิศพิไลค่ะ อันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่นะคะ เราจะปรุงไว้แบบจืดๆนะคะ ก็คือแค่น้ำต้มไก่กับกระเทียมดองแค่นั้นนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยมันก็เลยยังไม่มีรสชาติเท่าไหร่นะคะ เราจะเติมรสชาติด้วยซุปก้อนนะคะ ใช้เป็นซุปหมูก้อนค่ะ จริงๆเมื่อกี้เราก็ต้มไว้จนเขาเดือดไปแล้วเนาะรอบนึง เดี๋ยวเราจะใส่อย่างอื่นลงไปเลยนะคะ ใส่เส้นเกี๊ยมอี๋นะคะ แทนข้าวค่ะ ใส่หมดเลยแล้วกันเนาะ สำหรับ2ที่ นี่ถุงหนึ่ง ทีนี้ก็ต้มให้เดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ นี่ค่ะ จนเส้นเกี๊ยมอี๋ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่านี่ค่ะ จะสุกได้ที่แล้วนะคะ <coughs> จากนั้นเราก็ใส่แครอทลงไปเพิ่มสีสัน นี่ อารมณ์ประมาณข้าวต้มเลยนะคะ แต่ว่าใช้เป็นเส้นเกี๊ยมอี๋แทน เห็นไหมคะ เติมสีให้เขาละ ให้เดือดอีกหน่อยนึง ใส่เต้าหู้ปลาลงไปค่ะ ใครมีเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็สามารถใส่ได้นะคะ อย่างเช่นหมูสับหรือว่าหมูบะช่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ได้เลย วันนี้เรามีแค่เต้าหู้ปลานะคะ เราก็ใส่หมดเลย ทีนี้ก็รอแค่เต้าหู้ปลาสุกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปรุงรสชาตินะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณสัก1ช้อนนะ เมื่อกี้เราชิมแล้วมันออกจะจืดๆนิดนึงนะคะ ใส่ไปประมาณนี้ ตามด้วยใบ ตำลึงนะคะ ที่เราเก็บไว้ นี่ค่ะ ผักที่เรามีก็มีแค่นี้แหละ ปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ก็จะเหลือแฮมกับใบขึ้นช่ายที่ยังไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวนี้เราโรยไปนิดนึงเนาะ จะได้หอมๆ ที่เหลือก็เอาไว้แต่งหน้านิดนึง กระเทียมเจียวสักนิดนึง เอาไว้ใส่บนชามด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตักเสิร์ฟใส่จานแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวไปนิดนึง ตามด้วยพริกไทยนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แล้วแต่ชอบอะไรก็ใส่อันนั้นเลย นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ ข้าวต้มเกี๊ยมอี๋นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ง่ายๆเร็วๆนะคะ ใช้เวลาทำไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยได้อาหารเช้าแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าชอบก็ลองไปทำตามดูนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ